สวัสดีครับผมบอกกับบ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อยอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานเป็นมื้อที่ห้าแล้วครับมื้อวานก็มาเฮ็ดกับบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดงานมื้อที่ห้าก็จะได้เฮ็ดหยังเนาะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งมื้อวานก็วางไว้เมตรไว้ สองชั้นที่สองขึ้นพี่น้อง แต่มื้อนี้ หัวหน้าเพิ่นว่าจะให้มาว่างตัว L เขาจะว่างแบบใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปถามหัวหน้าเพิ่นเบิ่งหัวหน้าเพิ่นกำลัง วัด ที่จะว่างตัว L ให้เฮาอยู่ ไปเบิ่งนำกันครับผม มื้อนี้อากาศก็ร่มๆด้วยพี่น้องเด้ออาจจะบ่ฮ้อนยามมื้อเช้าว่าตอนเที่ยงนี่อาจจะฮ้อนพี่น้อง นี่ตัว L เฮาครับ ที่คลิปที่แล้วที่บ่าวอำดัดไว้นี่พี่น้อง ดัดตัว L นี่เพิ่นจะไปเฮ็ดแบบใดติ นี่หัวหน้ากำลังว่าง ที่จะใส่ตัว L คลิปที่แล้วนี่ว่างไว้เมียดอยู่ในขีดตมพี่น้องเป็นเกียกตมอยู่พี่น้องมื้อนี้สิบ่ได้เกียกแล้วล่ะ ก็สิขึ้นเทิงตมแล้วพี่น้อง นี่ตัว L นี่เพิ่นให้ใส่แบบนี้เด้อ นี่ใส่นี่ นี่มันจะมีเสียกอยู่นี่นี่พี่น้องเสียกเพิ่นเอาไว้ในเสียก นี่ แล้วก็เอาลวดมัดไว้ มัดขางมัดไว้จะให้ออกนอกเสือกเพิ่นว่า หัวหน้าอันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าเฮ็ดเสาบ่ โอ้เฮ็ดแผงกันน้ำอ๋อแผงกันน้ำที่เป็นคลองน้ำแม่นบ่ครับอ๋อ เฮ็ดเป็นแผงยามนั้นก็สิเทปูนแผงขึ้นมาอีก แต่ว่าเทพื้นแล้วยังเทแผง อุ้ยเอาออกก่อน ตอนนี้ก็ คนงานเพิ่นบ่ทันมาพี่น้องบ่าวอำมาแต่ก่อนหมู่มาแต่8โมงเอ้ยบ่แม่นมาแต่7โมงครึ่ง มาถาเพิ่น มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง วิธีการเฮ็ดงาน เทื่อแรกนี่ครับบ่เคยเฮ็ดดอกงานก่อสร้างนี่ เทื่อแรกอีหลีตั้งแต่เกิดมานี่บ่เคยเฮ็ด นี่พี่น้อง นี่แผน ไอ้ แปลนนี่ดีเพียงแปลนเดือดเตือดเลยนี่ เขาเอิ้นแปลนนี่เนาะ เออแบบโอ้ยนั่นนี่พี่น้องล่ำพิษอีกแล้วนี่บนต้นสั้นเราเฮา แบบจะได้แต่เบิ่งเลยพี่น้องจักสิเฮ็ดแนวใดเฮ็ดนำบ่เปลี่ยนดอก มุนอุ้ยปุ้ย อ๋อนี่ไม้ ให้ใส่ตัว L บ่ครับนี่
เดี่ยวยู่
โอ้ตัว U
มันจะเป็นเลี้ยวยู่มาโค้ง
โค้งมา
โค้ง เพื่อน้ำโตนลงทั้งหลัง
อ๋อให้บ่ให้น้ำมันอันนั้นไปเร็ว
คือตัวนี้ เป็นระดับของน้ำความสูง
ย้อนแสงมาแบ่ง ไปทางพุ่นที่
ของน้ำ2.50 เมตรนี่น้ำล้นตัวเอ็มนี่มันจะโตนเข้าในช่อง
อ๋อ
เข้าในช่องมันก็ ถ้าน้ำมาแห้งเขาก็เปิดประตูซอย
โอ้มีประตูกันน้ำนำแม่นบ่
ประตูกันน้ำสองบาน
อ๋อครับ
เพื่อซอยว่าน้ำย่ำน้ำหลาก
อืม
ถ้าปกติ ย่ำน้ำปกติเขาก็ปิดประตูคือถ้าน้ำมาให้มันล้น
ปิดประตูน้ำไว้ ถ้าน้ำไม่แห้งเขาก็เปิด
ตัวเอ็มนิดนึงเท่านั้น มันก็จะล้น
แต่ก็มาเล่นน้ำได้แต่บัดนี้มานี่ละหม่องตกปลาเฮาบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวจะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งตกปลา
ตกปรากฏ
ตกปรากฏว่าบ่ได้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ครับผมตอนนี้เขาก็ใส่ตัว L เรียบร้อยแล้วครับอาจจะแนมบ่เห็นนะครับเด้อ ตอนนี้อยู่ข้างบน ใส่ตัว L แล้วตีแบบข้างหลังเรียบร้อย ตีแบบข้างหลังเรียบร้อยครับ มื้อนี้กะ ได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง8 ชั่วโมงเฮ็ดงาน ก็ว่างเรียบร้อยก็ตอนนี้ก็ถ่ารถปูนมาเทครับผม มาเทลง มื้ออื่นก็ หยุดงานอีกพี่น้องถ่ารถปูนมา มื้อนี้ก็ใส่ตัว L ตัว L นี่ครับ ใส่ตัว L ครับตี แบบข้างหลัง อันนี้จะเป็นรูปตัว M ด้วยพี่น้องนี่ เป็นว่าตัว M ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วครับผม ฝากไว้ที่นี่แหละครับแล้วจะมาถ่ายพี่น้องมึงอีกสวัสดีครับผม